สวัสดีค่ะ น้องแนนนะคะ เป็นผู้ช่วยแพทย์ประจำ Beproud นะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนการนวดปากหลังตัดไหมไปประมาณ 5 วันนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เวลานวดปากนะคะ จับมืออย่างนี้ แล้วก็เวลาจับบี้ปากนะคะ บี้แบบนี้เลย ไม่ต้องหมุนมือนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเทสบนปากกันเนาะ เวลาจับอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เราก็นวดนะคะ ไม่ต้องหมุนมือนะคะ นวดแล้วก็ดึง นวดแล้วก็ดึง นวดแล้วก็ดึงนะคะ ส่วนตรงช่วงกระจับนะคะ มืออย่างนี้ แล้วเราก็จับตรงช่วงกระจับนะคะ แล้วก็บี้ ดึง บี้ ดึงแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นไตตรงช่วงบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ เราสามารถเอามือล้วงเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการนวดตรงช่วงบริเวณไตด้านบนนะคะ จับอย่างนี้ได้เลย เราก็บี้นวดเรื่อยๆนะคะ นวดเรื่อยๆเลย ตรงช่วงบริเวณไตที่แข็งนะคะ ไม่ต้องหมุนมือนะคะ จับแบบนี้เลย จับนวดขยี้ใช้นิ้วเนาะ โอเค นวดเรื่อยๆเลยค่ะ ประมาณ 3-5 นาทีต่อครั้งนะคะ วันหนึ่งให้นวดประมาณ 10-20 ครั้งต่อวันเลยค่ะ เราจะได้ไม่มีไตและปากก็จะได้เป็นทรงสวยๆนะคะ